ครับแบบพื้นนี่ขาวหมดเลยผมมองเห็นนะถ้าที่ผมมองเห็นนะขาวหมดเลยแบบเปี้ยงเลย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เจาะประเด็นกับดิฉันศรีสุพางค์ธรรมาวุฒินะคะ ในช่วงที่มีพายุฝนฟ้าคะนองแบบนี้ชะล่าใจไม่ได้นะคะ เพราะว่าอาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นได้ทุกวินาทีค่ะ ล่าสุดก็มีเหตุสลดใจเกิดขึ้นที่จังหวัดสระแก้วกับเด็กหนุ่มอายุ สิบเจ็ด ปีนะคะ ที่กลับจากตกปลาแล้วก็มายืนปอกมะม่วงกินอยู่ท้ายรถกระบะ จู่ๆปรากฏว่ามีฟ้าผ่าลงมาทำให้เด็กหนุ่มคนนี้เสียชีวิตคาที่ค่ะขณะที่เพื่อนๆกระเด็นกระดอนกันไปคนละทางแต่ก็รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ขณะเดียวกันอีกจุดหนึ่งกลางไร่มันซึ่งไม่ไกลจากจุดแรกมากนักนะคะ ทั้งๆที่ไม่มีฝนตกแต่ก็มีฟ้าผ่าลงมากลางไร่ โดยที่ชาวบ้านตั้งข้อสังเกตเขาว่าไม่มีสื่อล่อฟ้าแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้อย่างไร วันนี้เราจะไปเจาะลึกจนรู้กันนะคะ มาดูเหตุการณ์ที่มีเด็กหนุ่มต้องจากไปก่อนวัยอันควรเลยนะคะ เพื่อนของน้องผู้ตายนั้นเล่าว่าประมาณบ่ายสามของวันเกิดเหตุได้ชวนเพื่อนๆแปดคน ขึ้นรถกระบะไปตกปลาที่อ่างเก็บน้ำในตำบลหันทราย บางคนนั่งตกปลาอยู่ บางคนก็ผูกเปลนอนใต้ต้นไม้ จู่ๆท้องฟ้ามืดครึ้มมีฝนเทกระหน่ำลงมาพร้อมกับลูกเห็บค่ะทุกคนต่างก็วิ่งหลบฝนแล้วก็เก็บคันเบ็ดแปดคันเอาไว้หลังรถ ขณะที่นายยุทธนาใต้คีรียืนถือมีดปอกมะม่วงกินอยู่ท้ายรถ ได้เกิดฟ้าผ่าเสียงดังสนั่นลงที่ยอดต้นสน ลำแสงสีขาวกระจายไปทั่วพื้น นายยุทธนานั้นนอนแน่นิ่งเสียชีวิตคาที่ โดยในมือยังกำมีดไว้แน่น ข้างลำตัวมีมะม่วงตกอยู่ ส่วนเพื่อนๆกระเด็นกันไปคนละทิศแต่ก็รอดมาได้อย่างเหลือเชื่อค่ะ
อยู่ท้ายรถเลยครับยืนปอกมะม่วงอยู่ท้ายรถฟ้าก็ลงมาเลยครับ นอนแน่นิ่งไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยครับ
เลือดเลือด
เลือดออกหู
แบบแข็งเลยแข็งแล้วล้มลงไป
แข็งเลยครับอยู่ท่าไหนท่านั้นครับ ในมือเขายังถือมีดอยู่เลย
แบบไฟดูดแล้วครับแบบยังไงไม่รู้
เสียงมันขนาดไหนอะ
มันระเบิดนะครับเสียงยิ่งกว่าระเบิดเลยมั้ง ครับแบบพื้นนี่ขาวหมดเลย ผมมองเห็นนะถ้าที่ผมมองเห็นนะขาวหมดเลย
ข่าวเพราะ
อ๋อรู้แล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้ไงกระแสไฟมันลง
มันน่าจะลงเปี้ยงอย่างนี้เลยเหรอ
แบบเปี้ยงเลย แล้วแต่กรรมมั้งครับ
ปาฏิหาริย์
<laughs> เวรกรรมใครของมัน ของใครของมันแล้ว
เมื่อสำรวจในตัวผู้ตายก็พบพระเครื่องที่คอสภาพศพเนื้อตัวไม่ได้ไหม้เกรียมนะคะคุณย่าของน้องเล่าว่าน้องยุทธเป็นโรคหัวใจตั้งแต่เด็กๆอยู่กับปู่และย่าเพราะแม่เสียชีวิตไปแล้วเจ้าตัวทำงานส่งตัวเองเรียนมาตลอดล่าสุดกำลังจะเข้าเรียนชั้นปวชปีหนึ่งโดยมีความฝันอยากเป็นช่างไฟฟ้าก่อนเกิดเหตุนั้นเหมือนมีลางสังหรณ์เมื่อหลานชายนอนละเมอสามคืนซ้อนร้องปฏิเสธเหมือนมีคนมาชวนไปอยู่ด้วยค่ะเช้าวันนั้นยังบอกนะคะว่าจะไม่ไปตกปลากับเพื่อนๆแต่แล้วน้องก็เกิดเปลี่ยนใจให้เพื่อนย้อนกลับมารับค่ะ
ไปเลย
พูดถึงฟ้าด้วยเหรอ
มันพูดถึงฟ้า มันบอกว่าอย่ามาเอากูไปเลยกูไม่ไปหรอกไปก็ไปกับมึงกับควายเขาว่า คนที่เสียนี่
เออ
แล้วเขาดิ้นดิ้นที่นอนนั่นฉันก็ไปปลุก เขาก็ฮือฮือเป็นอะไรยศ หืมเป็นอะไรเขาก็ไม่พูด
อืม
เขาละเมอพูดแต่คำเดียวอยู่สามวัน แล้วเขามานอนดีขึ้นที่สี่ตื่นเช้ามาเขาก็ไปตกเบ็ด
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาจะเรียนให้จบ เอาให้จบมาไม่มีเงินมีพวกย่าก็หาให้เรียนส่งได้ไหม ว่าวันที่วันเสาร์ถ้าปิดโรงเรียนหนูจะไปหาเองเขาบอก ถ้ามีอนาคตเขาก็จะเลี้ยงก็อยู่กับปู่กับย่าเขาว่าอย่างนี้
ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันห่างจากจุดเกิดเหตุแรกไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรชาวไร่กำลังช่วยกันขุดมันเทศค่ะจู่ๆเกิดฟ้าผ่ากลางไร่มันจนร่างของทุกคนนั้นกระเด็นไปทั้งที่ไม่มีฝนตกและไม่มีใครสวมใส่เครื่องประดับโชคดีที่ทุกคนรอดตายมาได้ค่ะ
ประมาณนี้แหละ <laughs> มันมันยังฝนไม่ตกไงค่ะ ก็เป็นประมาณเนี้ยกำลังเก็บมันอยู่แล้วก็ มันก็ลงมาเลย พอลงเราก็รู้ว่ามันตัวเองเนี่ยกระเด็นออก ความรู้สึกว่าอ้าวฟ้าผ่า เราก็บอกอ้าวฟ้าผ่าเราไม่ไม่เจ็บ แต่พอจะลุกมันลุกไม่ได้ เขาก็เอาขึ้นรถ หามมาขึ้นรถแล้วก็เอาไปโรงพยาบาล พอตอนจะเอาไปเนี่ยออกไปถึงปากทางเนี่ยฝนถึงตก
แล้วปกติใส่พวกเครื่องประดับที่เป็น
ไม่ใส่ไม่ใส่เลยโทรศัพท์นี่ เอาไปเก็บเลยล่ะถ้าฝนมาถ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนป้ามจะไม่ดูเลย
ยิ่งพอเกิดเหตุแบบนี้ก็ยิ่งกลัวกัน
กลัวไม่เคยไม่เคยอย่างนี้เลยโอ้ยใครจะไปกำหนดมันได้เนาะไฟธรรมชาติไม่เคยอย่างนี้เลยไม่เคยเจอด้วย เมื่อก่อนฝนตกฟ้าร้องก็ยังทำไร่ทำนากันอยู่ได้นะไม่ไม่เหมือนอย่างนี้
ทุกปีนะคะที่หมู่บ้านแห่งนี้มักจะเกิดฟ้าผ่าลงมาแต่ว่าจะไปโดนแถวแถวต้นไม้ใหญ่ไม่เคยมีใครถึงขั้นเสียชีวิตค่ะขณะที่นักตกปลาตั้งข้อสังเกตว่าสาเหตุที่ฟ้าผ่าลงมาครั้งนี้อาจจะมีคันเบ็ดตกปลานี่แหละค่ะที่เป็นสื่อล่อฟ้า ในทุกปีนะคะช่วงเดือนพฤษภาคมที่หมู่บ้านในตำบลหันทรายแห่งนี้ก็มักจะมีฟ้าผ่าลงมาประมาณ สองถึงสาม ครั้งแต่ว่าไม่มีใครบาดเจ็บรุนแรงผู้นำชุมชนจะประกาศเตือนลูกบ้านให้ระวังถ้าหากว่ามีฝนตกฟ้าร้องนักตกปลาได้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ค่ะว่าแท้จริงแล้วเบ็ดตกปลาคือวัตถุที่เป็นสื่อล่อฟ้าอย่างดีและมีสติกเกอร์เตือนติดเอาไว้ที่คันเบ็ดนี่อาจเป็นสาเหตุหลักของฟ้าผ่าครั้งนี้ค่ะเพราะที่จังหวัดระยองก็เคยเกิดเหตุฟ้าผ่านักตกปลาขณะนั่งตกปลากันอยู่จนเสียชีวิตไปสามคนค่ะ
ก็เมื่อมีเข้าฝนลงมาแกก็เตือนลูกบ้านว่าให้เข้าร่ม ไม่ให้อยู่กลางแจ้งและต้นไม้ใหญ่ครับ แล้วก็
คือส่วนใหญ่มันจะลงต้นไม้
ลงต้นไม้แล้วก็ ก้อนหินครับ
เป็นสื่อไฟฟ้าล่อได้เนี่ยพวกเนี้ย
หมายถึงคันเบ็ดเนี่ยเหรอคะ
คันเบ็ดครับมันเหมือนกับเป็นตัวดูดล่อฟ้าอะไรลงมาแล้วขยะอย่างเนี้ยแต่ไม่โดนหลายคนแล้วนะฮะ
อ๋อเหรอ
โดนหลายคนแล้วนะเขตเนี้ย
ยังไงมั่ง โดนนี่หมายถึง
ก็คือตกปลานี่แหละมันมันมันผ่าลงคันเบ็ด
นักวิชาการด้านวิศวกรรมไฟฟ้าระบุว่าคนที่ถูกฟ้าผ่าเสียชีวิตนั้นเป็นเพราะกระแสฟ้าผ่าวิ่งผ่านเข้าสู่ร่างกายทำให้หัวใจหยุดเต้นเหตุครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับมีดปอกผลไม้คาดว่าเกิดจากคันเบ็ดที่อยู่ท้ายรถเป็นสื่อล่อฟ้าเพราะมีรอยไหม้เกรียมและท้ายรถเสียหายส่วนสร้อยคอที่เป็นทองเงินหรือนาคไม่ได้เป็นสื่อล่อฟ้าค่ะแต่จะทำให้เกิดความร้อนไหม้ได้เวลาเกิดฟ้าผ่านั้นแนะนำว่าอย่าอยู่ในที่โล่งแจ้งให้ไปหลบในอาคารที่แข็งแรงห้ามเข้าไปอยู่ในกระท่อมกลางทุ่งนาใต้ต้นไม้เสาไฟหรือใต้เสาธงเพราะฟ้ามักจะผ่าลงที่สูงค่ะ
นั่นหมายความว่าเวลามีกระแสฟ้าผ่าวิ่งไปตามดินเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้มีแรงดันตกคล่อมขาทั้งสอง เหมือนกับเราเอาขาทั้งสองเนี่ยไปแหย่ที่ปลั๊กไฟคู่นั้น ผลที่ตามมานะครับก็คือจะมีกระแสซึ่งไหลผ่านหัวใจและลงมาขาข้างหนึ่ง แบบนี้จะเสียชีวิตครับ แต่ถ้าเกิดยืนในอีกลักษณะหนึ่งก็คือ ขาเนี่ยอยู่ลักษณะคล้ายๆแบบนี้ นะฮะ เราก็จะพบว่า มันก็จะมีกระแสไหล มีกระแสไหล แต่ว่าแรงดันที่ตกคล่อมเท้าทั้งสองเนี่ยแทบจะไม่มีเลย เธอก็เลย น่าจะรอดชีวิต
คุณผู้ชมคะมีข้อมูลจากแพทย์ที่ระบุนะคะว่าในทุกครั้งที่คนถูกฟ้าผ่านั้นมีโอกาสจะเสียชีวิตสูงถึงร้อยละสามสิบค่ะแต่ถึงแม้ว่าฟ้าผ่าจะเป็นภัยธรรมชาติที่ไม่อาจจะควบคุมได้รวมถึงสื่อนำกระแสไฟฟ้าเองก็มีหลากหลายรูปแบบแต่ฟ้าผ่าก็ยังเป็นภัยที่เราป้องกันได้และต้องไม่ประมาทโดยเฉพาะในช่วงที่มีพายุฝนฟ้าคะนองแบบนี้เพื่อหลีกเลี่ยงความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ เราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามพานุรัตน์จัดไปวันนี้คุณปอยจะพาไปย้อนรอยคดีของเด็กแว้นอันธพาลที่ไปหาเรื่องรุมทำร้ายเด็กปั๊มจนได้รับบาดเจ็บช่วงหน้ากลับมาติดตามพร้อมเจ็ดวันเจ็ดอย่างค่ะ